มาเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาแกะ รีโมทกุญแจของ mazda bt-50 pro ครับ จะมีเงี้ยงเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วค่อยๆแงะออกมาครับ แบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนถ่านก็ดูตามเบอร์นี้เลยครับ แต่ตัวนี้ถ่านยังดีอยู่ครับ ยังไม่หมดครับ รีโมทตัวนี้ยังไม่เคยแกะเปลี่ยนถ่านครับ เพิ่งมาแกะครับ มาพร้อมรถครับ ถ่านเดิมๆเขาเป็นของพานาครับ ติดรถมาครับ ทนมากครับ mazda รุ่นนี้ใช้มาก็ 7 ปีกว่าแล้วครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านเลยครับ ยังใช้ดีอยู่ครับ วิธีใส่ก็ตามคลิปเลยครับ กดเข้าไปหัวท้ายแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็กดตรงกลางแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะพามาแกะด้านฝั่งปุ่มกดครับ ก็จะมีเงี้ยงเหมือนกันครับ เล็กๆ ด้านปุ่มกดแบบนี้ครับ จะมีเงี้ยง2ปุ่มครับ เล็กๆครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปจะอ้าขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วค่อยแงะขึ้นแบบนี้ครับ เบาๆครับ เพื่อนๆสังเกตว่าฝุ่นเยอะขนาดไหน 7 ปีกว่านี่เพิ่งมาแกะครับ เป็นสภาพนี้ครับ ครับ 7 ปีกว่าครับ เพิ่งมาแกะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงค่อยๆปัดออกครับ แปรงสีฟันก็ได้ครับ หรือใครมีแปรงแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ นี่ไง ฝุ่นหายแล้วครับ ใช้ปากเป่าด้วยครับผม ทำแบบนี้ครับ ตามคลิปเลยครับ ประกอบก็เหมือนเดิมครับผม ส่วนเจ้าปุ่มกดนี้ก็ค่อยๆหน่อยครับ เพราะว่าบอบบางมากครับ เขาจะเป็นแบบนี้ครับ ต้องเบามากครับ ห้ามขาดครับ ต้องใส่ให้เขาล็อกครับเพื่อนๆ ถ้าได้แบบนี้แล้วเราก็เอาหน้ากากมากดเข้าไปเลยครับ ตามด้านเล็กด้านใหญ่แบบนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับแบบนี้ครับ ก็อยู่แล้วครับ เรียบร้อยใหม่กิ๊กเลยครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอสักไลค์ ขอสักแชร์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับผม